สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรรชัยโผล่ร่วมงานอาลัยแตงโมตอบชัดหลังสื่อถามเรื่องแม่ภนิดาแฟนๆและเราคนบันเทิงทยอยเดินทางมากันแล้วสำหรับงานไว้อาลัยนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาพัชรวีระพงษ์ในวันนี้ 11 มีนาคม 2565 จะมีประกอบพิธีทางศาสนาขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพช่วงเวลา 18:30 น.ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดาราพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้เดินทางมาถึงแล้วเช่นกันและได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าวันนี้เป็นความตั้งใจที่จะมาร่วมงานไว้อาลัยให้กับโมตกใจตั้งแต่วันแรกติดตามข่าวมาตลอดส่วนถ้าเจอคุณแม่อีกครั้งคงไม่มีอะไรเชื่อว่าแม่เป็นผู้ใหญ่แยกแยะได้ตัวผมเองก็ไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรในมุมผมเข้าใจแม่มาตลอดเข้าใจทุกเรื่องที่แม่รู้สึกไม่เคยโกรธอะไรคิดว่าโมน่าจะอยู่กับคุณพ่อโสแล้วเชื่อว่าโมน่าจะไปอยู่ในที่สมบูรณ์ภพหน้าน่าจะเกิดมาเป็นความสวยงามเหมือนในชาตินี้ครับ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ